สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ ประธานบ้วนเฮงเจตัวและเม่งหงีเจตัวนำเหล่าเจอิวหลายร้อยคนร่วมขบวนแห่อัญเชิญองค์อิ๋วก้วงฮุโจเสด็จประทับณบ้วนเฮงเจตัวและเม่งหงีเจตัวเนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ที่เม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรีมีเหล่าเจอิวหลายร้อยคนร่วมตั้งแถวอนุโมทนาบุญเนื่องในพิธีขบวนแห่อัญเชิญองค์กิ่วอ้วงฮุโจเสด็จประทับณบ้วนเฮงเจตัวและเม่งหงีเจตัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีมังกรล่อแก้วและขบวนเชิดสิงโตวิ่งนำขบวนและขบวนอัญเชิญบ้วนเฮงเจตัวได้สมทบกับขบวนเม่งหงีเจตัวที่สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายชาญชัยคงคติกำจรประธานเม่งหงีเจตัวและนายทรงยศเสือสกุลประธานบ้วนเฮงเจตัวร่วมเป็นประธานพร้อมด้วยนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและอาจารย์คณาชินบัญชรนักพยากรณ์ชื่อดังหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมขบวนอัญเชิญองค์กิ่วอ้วงฮุโจวท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งขบวนแห่ได้อัญเชิญผ่านถนนศรีจันทร์เข้าสู่ตลาดซุยสิริพันธ์และเข้าสู่ถนนศรีรองเมืองผ่านตลาดน้ำพุและโรงแรมเกษมสารก่อนเข้าสู่ศาลเจ้าแม่กวนอิมจากนั้นพระเดชพระคุณวัดเขตนาบุญยรามได้อาราธนาศีลสวดมนต์ตามพระคัมภีร์เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมอัญเชิญองค์กิ่วอ้วงฮุโจวองค์ทีตีแปะบอและองค์เทพต่างๆประทับณเม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรีและบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญยรามจันทบุรี โดยมีนายชาญชัยคงคติกำจรประธานเม่งหงีเจตัวและนายทรงยศเสือสกุลประธานบ้วนเฮงเจตัวร่วมเป็นประธานท่ามกลางเหล่าเจอิ้วหลายร้อยคนร่วมประกอบพิธีจุดธูปเทียนอาราธนาศีลอย่างพร้อมเพรียงเนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทบุรีบ้วนเฮงเจตัวปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกและเม่งหงีเจตัวปีที่ยี่สิบเจ็ดโดยมีกำหนดการจัดงานทั้งสิ้น เก้า วัน เก้า คืนค่ะตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้